เกมรับนี่ช่วยได้เยอะมากนะครับโนบุรุชิมุระเนี่ย ยิงคู่กลางกับธนบูรณ์นี่โอ้โหก็ทำให้ ดูตอนนี้ทุกอย่างก็ควบคุมได้ดีแล้วครับเกมตรงกลาง อ่าครับวาริสเปิดมาตรงกลางโดนโมงเฉดได้บอลสองเก็บได้กดไหมลองซัดเอาบทไปหน่อยแต่กลายเป็นดีเข้าขวาด้วยหลุดเดียวหลุดเดียวแล้วยิงโอ้โหเรียบร้อยเลยครับโอ้โหหนึ่งศูนย์วิสานฟันดี้ครับกดให้กับเจ้าที่อาร์กดให้กับบีจีขึ้นนำไปแล้ว
สุดท้ายครับ บี จี ก็ปรับตัวเองด้วยการเลิกเล่นริมเส้นครับเจาะมันตรงกลางเนี่ยครับโอ้โหแล้วก็พื้นที่นิดเดียวเท่านั้นครับ โอ้เหลี่ยมการเล่นบอลจังหวะแรกดีมากครับ นี่ก็เป็นจุดแข็งของอิกซานเลย และนิ่งพอครับในจังหวะโดนตัวต่อตัวใช้โอกาสได้เต็มโอ้โหโชว์ความยืดหยุ่น <laughs> เคยเรียนบัลเล่มาก่อนหรือเปล่าครับเนี่ยอิกซาน ดูบอลครอสเข้าไปเนี่ยคราวนี้ก็เปิดใช้ได้แล้วครับแต่โดนมงดักออกมาจังหวะสองเนี่ยครับยิงชัดๆแต่ว่า ไม่ดีครับ บอลเนี่ยไปพุ่งเข้าหาอิกซานนะครับโอ้แล้วแกก็จับบอลอยู่เลยครับจากจังหวะแรกพร้อมเล่นอยู่ตลอดเวลาทักษะดีมากครับแล้วก็จังหวะสองแต่งบอลหนีตัวประกบครับ หนีเฉลิมศักดิ์เข้าไปแล้วก็นิ่งมากครับมีเวลามากพอสมควรเพราะว่าสมพรยศเองก็ออกมาค่อนข้างช้าครับ เว้นระยะให้กับทางอิกซานเนี่ยเล็งมุมยิงได้ตามใจชอบครับก็เล่นแบบไม่ต้องฝืนธรรมชาติครับเลือกมุมกว้างกว่าทางซ้ายมือตัวเองเข้าไป ในสุดก็เป็น บีจี ปทุมครับที่ทำเหมือนจะแผ่วไปอยู่พักหนึ่งกลายเป็นว่าได้ประตูแรกของเกมนี้ขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ครับ